สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเดือนธันวาคมนะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาดูความรักเป็นแบบ รายเดือนนะคะ ตามธาตุราศีนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟเอ่อได้แก่ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีธนูนะคะ ความรักความสัมพันธ์เดือนธันวาคมจะเป็นแบบไหนนะคะ เป็นการอ่านพลังงานเป็นแบบภาพรวมอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ท่านใดที่ยึดถือเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ เป็นแบบราศีหรือลัคนานะคะ ก็สามารถชมคลิปหมอแจนได้นะคะ วันที่หมอแจนใช้เป็นแบบตะวันตกนะคะ ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ กดที่มุมสามเหลี่ยมขวามือนะคะ มันจะมีวันที่ใต้ description ไว้นะคะว่านะคะ ชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์ ชาวราศีธนูเกิดวันอะไรบ้างนะคะ ดูที่ใต้ description นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันก่อนนะ เดือนธันวาคมนะคะ ชาวราศีเมษมีพลังงาน energy อ่า ชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะ ชาวธาตุไฟทั้งหลายนะคะ พลังงาน energy เดือนธันวาคมของพวกคุณเป็นแบบไหนนะคะ มาขอดู energy พลังงานก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Moon นะคะ เอาละนะคะ อืม เขาบอกว่านะใครบางคนนะคะที่จะทำงานเกี่ยวกับใช้ความสามารถพิเศษนะคะ intuition ความสามารถนะคะ แล้วก็จินตนาการภายในของคุณสร้างสรรค์ผลงานนะคะ อาจจะเกิดขึ้นจากความรักความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดมาเป็นแรงใจแรงผลักดันทำให้คุณร่ำรวยขึ้นมาว้าว มีการสร้างความมั่นคงในอนาคต อาจจะมีโชคมีลาภอาจจะได้เงินก้อนใหญ่เป็นอะไรที่ว้าวมาก มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จการงานการเงินเข้ามาอย่างดีมากเลยนะคะ นะคะ อืม อันนี้เป็นสถานการณ์ภาพรวมนะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็น energy ภาพรวมนะคะ ใครบางคนอาจจะกำลังนะคะ รอคอยเงินก้อนใหญ่ เงินก้อนใหญ่คุณอาจจะเห็นยอดเงินตัวเลขแล้วนะคะ แต่ได้รับจริงก็รอคอยอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะมันขึ้นสถานการณ์รอคอยนะ แต่คือเงินที่เราได้แน่ๆ แต่รอคอยอีกนิดหนึ่งกำลังจะได้แล้วนะคะ เอาละอันนั้นคือเป็นภาพรวมนะ ชาวธาตุไฟคะ ความรักความสัมพันธ์ในเดือนธันวาคมนะคะ พวกคุณนะคะ พลังงาน energy ที่แรงที่สุดเลยนะ ที่ไพ่อยากบอกนะคะ ชาวธาตุไฟกำลังเจอกับสถานการณ์อะไรคะ ขอดูค่ะ อืม ไม่น่าเชื่อเลย มา มาอันเดียวกับชาวธาตุน้ำเลย สองถ้วย อ่า อืม ใครรู้สึกหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์คะ อืมความรักความสัมพันธ์นะคะ เอาละนะ ใครบางคนกำลังจะเจอเนื้อคู่หรือเปล่าชาวธาตุไฟ แต่คุณรู้สึกหวงแหน หวงแหนอะไรอะ หวงแหนความเป็นส่วนตัวของคุณ มีพื้นที่ส่วนตัวสูง หวงแหนความโสด อืม ความรักที่คุณกำลังรอคอย ความรักที่มันจะมาเติมเต็ม คนที่โรแมนติกอบอุ่นอ่อนโยน อ่ะ ชาวธาตุไฟจะเจอเนื้อคู่เมษสิงห์ธนูนะคะ อืม ว้าว มันสามารถ คบกันแล้วมันเติมเต็มความสุข fulfill ได้ อืม นะคะ อาจจะมีความหึงเล็กๆใน energy ความรักความสัมพันธ์ก็ได้ ตอนนี้อาจจะมีการ <laughs> มีความสุขกับความรัก มีความสุขกับครอบครัว ถ้าใครที่เจอกันได้ก็น่าจะแบบว่าชาว เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ชาวธาตุไฟบางท่านนะ ก็อาจจะแบบ มีการจัด อืม นัดเดท ดินเนอร์ สังสรรค์ ทานอะไรเยอะขึ้น ระวังน้ำหนักขึ้นนะ ชาวธาตุไฟบางคนบางท่านนะคะ เพราะว่ามีความ enjoy มีความสุขกับความรักความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ อาจจะระวังเรื่องหึงหวงบุคคลอื่นนะคะ เข้ามามีอิทธิพลเหมือนกันในความสัมพันธ์ก็นะคะ แต่ในท้ายที่สุดแหละ นะคะ ความเป็นคู่หรือความรักที่กำลังมี มันก็ยังถือว่าสิบถ้วยอยู่นะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ใครที่กำลังหวงแหนความโสดอยู่ ก็จะมีคนมามอบความรักให้นั่นแหละ ลองดูไหม ลองพิจารณาไหมนะคะ ในประวัติที่ผ่านมา <laughs> ในประวัติกันเลยนะ เขาหรือเธอคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ อาจจะเป็นคนที่กินชอบทานอะไรอร่อยๆก็ได้นะคะ มีความละมุน มีความอบอุ่นอ่อนโยน อาจจะมีความเซนซิทีฟในความรักในความสัมพันธ์ มันก็เลยทำให้เขาอาจจะง้องแง้งง้องแง้ง อารมณ์ง้องแง้งอะค่ะ นึกออกใช่ไหม เออ มีความแบบเซนซิทีฟในอารมณ์ ชาวธาตุไฟก็อาจจะแบบหงุดหงิดอะไรเนี่ย จุกจิกกับฉันเหลือเกิน มีเรื่องจุกจิกนิดๆหน่อยๆ ทำให้เรารู้สึกเหมือนอึดอัดอะไรแบบอะไรบ้างในความสัมพันธ์นะคะ แต่จริงๆสรุปภาพรวมมันก็เหมือนว่าเอาล่ะ ความรักคนที่เข้ามาก็มันเหมือนถึงเวลาที่จะเจอเนื้อคู่ไหม เออ สองถ้วยมา ทำไมชาวธาตุน้ำไพ่ใบนี้ก็ตกออกมานะ สองถ้วยใบแรกเลยอ่ะ อืม มันถึงเวลาไหมที่อาจจะ อืม เนื้อคู่ของใครบางคนอาจจะได้เจอนะคะ อืม นะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อืม เป็นพลังงานของ มันเหมือนคนที่เราเจอใครที่เป็นเหมือน partner buddy หุ้นส่วนในชีวิตเราเอาง่ายๆแบบนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าไปพูดเนื้อคู่แล้ว อืม มันดูเป็นภาพรวมอะ มันอาจจะ ไม่ใช่ตรงนั้นก็ได้ เราไม่อยากให้ fix คำว่าเนื้อคู่นะคะ อืม โอเคไหมนะคะ เอาล่ะแบบคนที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกเหมือนว่าโอเคนะ มันก็เป็นเหมือนว่ามีความหวานมีความสุขให้เราเหมือนกันนะ เมษสิงห์ธนูนะ ก็ลองดูนะคะว่าเดือนธันวาคมนะ ใครเข้ามา หรือความสัมพันธ์ที่คุณกับใครบางคน อืม เอ่อ รู้จักกันมาหรือ คบหาดูใจพูดคุยนะคะ ติดต่อสื่อสารมาในสักระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนว่าอาจจะพากันไปเจอคุณพ่อคุณแม่นะคะ เออ มีความสุข มีการเฉลิมฉลอง เปิดตัว เออ เนื้อคู่ ฉันมีแฟนแล้ว อะไรอย่างนี้ ฉันจะไม่โสดอีกต่อไป เมษสิงห์ธนู เอาละมา ขอดู energy ต่อไป อืม นะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขาบอกว่าคุณก็ยังต่อต้านเล็กๆ เห็นไหม เพราะว่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูน่าจะ อืม คุณอาจจะแบบว่าควบคุม control ชีวิตของคุณได้ เป็นคนที่เก่ง มี passion ชอบทำงานเยอะ อืม นะคะ เขาบอกว่าเขาคนนี้ที่เข้ามานะ ต้องใช้ความพยายามที่จะพังกำแพงหรือพังความโสดของคุณ หรือต้องพยายามอ่ะ อืม เขาบอกเขาพยายามนะ เจ็ดไม้เท้านี่ดูสิ โอ้โห คุณก็ยังดูเหมือนแบบ ชาวธาตุไฟบางคนบอกว่า ฉันอยู่ได้นะ อืม ก็คือให้อยู่ในแค่ระ step หนึ่งระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันอยู่ตัวคนเดียวได้ มันเหมือน มันเหมือนพลังงานว่า เออ ถ้ามีเธอเข้ามามันก็ต้องมีความสุข แต่ถ้าทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดหรือจุกจิกจู้จี้กวนใจฉันมาก ด้วยอารมณ์ง้องแง้งของคนที่เข้ามา หรือกำลังคบคุยดูใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ ชาวธาตุไฟจ๋า คุณรู้สึกเหมือนว่า อย่ายุ่งกับฉันเยอะ กำลังต่อต้านนะ อืม เนี่ยนะคะ แสดงว่ามันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเหมือนเราต่อต้านหรือเราไม่ชอบใจในความสัมพันธ์เหมือนกันนะ อืม เขาบอกว่าเขาก็เศร้าเสียใจเหมือนกัน คือเหมือนในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะแบบ คุณอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่แบบว่า อืม มีใครหลายคนในอดีตของเขา เขาก็เสียใจ หรือเขาเคยผิดหวังอกหักความรักมา เรื่องราวเก่าๆของเขาในอดีตนะ เขารู้สึกอะไร เขาก็รู้สึกเสียใจแหละ อืม นะคะ อืม นะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ King of Cup นะ เขาบอกว่า King of Wands อย่างไรก็แล้วแต่เขาหรือเธอคนนั้นจะอดทนรอคอยอะ ทำงาน สร้างเงิน สร้างฐานะ แล้วก็สร้างความมั่นคง เพื่อให้ชาวธาตุไฟใจอ่อน ว้าว อุ้ยดูดีมากเลยอ่ะ <laughs> มาแล้ว inner เริ่มมา โอ้ เหมือนว่า อืม เออ มันเหมือนบางทีเหมือนแบบ มีอะไรที่แบบ ก็ยังรอคอยความรักอยู่ เออ รอเธอ อืม รอเธออยู่ตรงนี้แหละ เออ รอสร้างความมั่นคง อืม นะ ฉันจะสร้างความมั่นคงให้เธอ ไม่ว่างานเงินหรือ คิงทั้งสองเลยนะเนี่ย คิงก็คือคนคนนี้แสดงว่าต้อง เขารู้สึกกับคุณก็คือเขาต้องทำงานให้ตัวเขาอะ เป็นคนที่โดดเด่นเพื่อว่าปกติชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูคุณเป็นไหม ลองบอก ลองคอมเมนต์บอกหมอแจนคุณชอบคนที่เก่ง ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นที่หนึ่ง หรือดูแบบ อ่ะ อ่ะ ง่ายๆ ใครที่เป็น ที่เป็นดาวเด่นหรืออะไรเนี่ย เขาจะมาชอบคุณ สังเกตสิ อ่า เพราะคุณก็หนึ่งในตองอูแล้วไง และคุณก็ชอบคนที่เด่นด้วยนะจ๊ะ เด่นทุกเรื่อง อ่ะ สมมุติเราอยู่มหาลัย สมมติแผนกเราบริหารหรือการตลาดหรือฝ่ายที่เราเรียน ใครที่แบบมัน top ในห้องอ่ะคนนั้นต้องแฟนฉันเออหรือเขาก็ต้องมาสนใจคุณอะไรแบบนี้มันเป็นมันการแบบ มันแบบเป็นความพร้าวเสน่ห์เอ่อของคุณเขาจะเป็นให้คุณนะเขาบอกว่าเขาจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่รวยให้คุณนะเออเพื่อสร้างความสุขให้คุณ บางสิ่งบางอย่างในอดีตน่ะอ่ะเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาเยอะไม่ว่าแต่คนนี้จะเป็นคนยังไงก็แล้วแต่ก้าวถ้วยอยู่ข้างบนเนี่ยก็คงแบบว่า <laughs> เพียบอะ <laughs> ขนาดนับไม่ถ้วนนะก็ธรรมดาแหละถ้าคนมันเหมือนแบบอืม ถ้าคนชมชมเฉยๆหรือคนที่แบบไม่หล่อไม่ดูดีไม่รวยเขาก็คงไม่มีใครหลายคนหรอกถูกไหมล่ะในอดีตที่ผ่านมาก่อนที่จะมาเจอคุณอ่าชาวธาตุไฟโอเคไหมนะอืมก็เข้าใจตรงนี้บางครั้งมันเหมือนแบบ เอาหรือไม่เอาดีอะใครบางคนนะอืมเขาเพราะว่าเขาคิดว่าคุณกำลังต่อต้านเขาเพราะว่าคุณเคยชินในการอยู่ตนเอ่ออยู่คนเดียวถูกไหมคะหรือชาวธาตุไฟบางคนเนี่ยอืมนะคะเพราะว่ามันเหมือนในอดีตที่ผ่านมาคุณเคยผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะอืมนะคะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกถึงคุณว่าอืมนะคุณ ยังไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่หรืออืมจะอยู่ด้วยกัน แบบว่าจริงๆใช่ไหมมีความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยคือคุณมีอารมณ์เหมือนว่าบางครั้งฉันก็ มีขอมีพื้นที่ส่วนตัวมี safe zone ของตัวฉันเองนะอย่ามายุ่งกับฉันเยอะไม่ต้องล้ำเส้นฉันให้อยู่แค่ไหนก็อยู่แค่นั้นอะไรแบบนี้นะคะเหมือนคุณชาวธาตุไฟบอกว่าไม่รีบไม่อยากกระโจนไม่เร็วอะไรอย่างเงี้ยกลัวผิดหวังเสียใจกลัวผิดพลาดนะอันนี้ความรู้สึกของเขาที่เขารู้ว่าคุณนะชาวธาตุไฟเป็นอะไรเป็นอะไรยังไงนะอืม อืมความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะคุณก็ยังดูดีมีเสน่ห์นะเขาก็ยังมองเห็นว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะทำงานเก่งมีความมั่นคงนะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณโอเคไหม ความรู้สึกของชาวธาตุไฟที่มีต่อเขาหรือเธอคนนั้นอ่ะ อ่า อืมเขาบอกเขาจะเป็น King of Wands ให้คุณแต่ชาวธาตุไฟมองเห็นว่าคุณเขาเป็นแค่ Knight of Wands เองอ่ายังนะจ๊ะอ่าน่าจะยังดูหนุ่มอยู่แล้วก็อาจจะยังแบบว่ายังเก่งกว่านี้ได้อีก คุณมองว่าเขานะอาจจะชอบเดินทางไปทำงานที่นู่นที่นี่หรือเป็นคนที่วิ่งเข้ามาหาคุณเองอยากให้ความจริงจังชัดเจนอ่ะชาว ชาวธาตุไฟนะรู้สึกว่าอะไรอ่ะเขาเป็นคนเก่งอ่ามี passion มีไอเดียฉลาด โอ้พูดตรงด้วย อ่า ว้าวอ่า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะจ๊ะคือ บางครั้งในความเศร้า ของคุณที่ผ่านมา คนคนนี้ก็อาจจะมาเป็นความสุขนะคะ ความสุขให้คุณในช่วงระยะเวลาที่คบกันอะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม นะคะ เออ มันเหมือนว่ามันเป็นความสุขแหละ เออ เจอคนที่มาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้ม อืม ให้ ให้ ให้ชาวธาตุไฟนะจ๊ะ เดือนธันวานะ ไม่ว่าคุณจะคุยกันมาแล้วหรือยังไม่เจอหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้มันเป็นพลังงานเดือนธันวานะจ๊ะ เพื่อนๆ อ่ะ สองไม้เท้า อืม ลังเลใจใช่ไหม อืม คุณนะคะ คุณ รู้สึกว่านะคะ ในความรู้สึกที่มีต่อเขาหรือเธอนะ อืม ลังเลใจ รอคอยไปก่อน ดูความจริงจังชัดเจนก่อนนะ ดูก่อน อ่า ดูเรื่อยๆนะคะ สอง สองเหรียญ คิดวนไปเวียนมา เพราะว่ามันสอง สอง รอคอยอะ รอคอยสถานการณ์ พยายามประคองหรือปรับสมดุลกับตัวเอง มันเหมือนความรู้สึกที่คุณ มีตัวเขาก็คือ บางทีลังเลใจ สับสนใจ ไม่แน่ใจ อาจจะไม่แน่ใจในตัวเองก็ได้ว่าเราอยากจะเอาเขาจริงๆไหม หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เลยเป็นพลังงาน energy ไปถึงเขาว่าสองไม้เท้าก็ขึ้น บางใครบางคนอาจจะ อืม อาจจะคิดว่าถ้ามันเป็นความรักที่รอคอยคือ อยู่ห่างไกลก็ได้ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ อืม นะคะ อาจจะมีการโยกย้ายอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนพลังงานของคนที่จะวิ่งเข้ามานะคะ เหมือนว่า เอ่อ ความรู้สึก เขาจะมาหาฉันไหม เขาจะจริงจังชัดเจน มีการเฉลิมฉลอง พบปะเจอเจอหรืออะไรก็ได้ ถ้าพลังงาน ชาวธาตุไฟบางคนถ้าคบคนไกลนะ คนที่อยู่ห่างไกลเรานะคะ อืม นะ ก็ยังเป็นความสุข อยากได้ความชัดเจน ความรู้สึกว่าให้เขาเป็นความสุขกับฉัน จริงจังชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง กำลังรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีการโยก อืม โยกอะไรอะ ที่อยู่สถานที่หรืออะไรแบบนี้นะ ที่คุณรู้สึกว่าอยากให้เขา อาจจะทำงานร่วมหุ้นร่วมธุรกิจด้วยกัน หรือให้เขาย้ายสถานที่คุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ รอคอย เหมือนว่าย้ายจากประเทศเขาหรือมาจากประเทศเขาเพื่อมาอยู่ประเทศคุณอะไรแบบนี้ <coughs> ขออภัย ในความรู้สึกของชาวธาตุไฟบางคนนะคะ ที่ เอ่อ ที่มีพลังงานของการอยู่ห่างไกลต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลรอคอยนะ อืม น่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะ ใน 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 ในที่ energy ไพ่ขึ้นนะ เหมือนรอคอยมาอยู่ด้วยกัน รอคอยอยู่เป็นครอบครัวหรือแต่งงานหรืออะไรแบบสิ่งบางสิ่งบางอย่างนะคะ อืม ในความรู้สึกของคุณ มีความลังเลใจนิดหน่อยหรือความรอคอยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูต่อ <coughs> เขาอยากบอกอะไร อ่า ถ้าเขาบอกได้เขาอยากฝากบอกอะไรนะ อืม เขาอยากฝากบอกอะไรนะ ชาว ธาตุไฟจ้ะ เขาอยากบอกอะไรคุณ อ่า The Tower มาทำไม อืม The Tower นะ เอาละ การติดต่อสื่อสารหรืออะไร อ้าว เขาฝากบอกอะไรคุณ ชาวธาตุไฟ ถ้าคุณลังเลใจหรือว่ามันเหมือนว่า เขาฝากบอกว่าถ้าความสัมพันธ์มันไปไม่ได้หรือพัฒนาไม่ได้มันเหมือนว่าคุณลังเลใจอ่ะ แสดงว่าเขาตื้อ อ่ะ ชาวธาตุไฟบางคน ใครเจอคนที่เข้ามาอยากพัฒนาความสัมพันธ์เร็วๆ หรืออยากมาอยู่ หรืออยากอยู่เป็นครอบครัวเลย บางทีคุณอาจจะรู้สึกอึดอัด หรืออยากอยู่คนเดียว หรือเว้นระยะ หรือเว้นช่อง ช่องว่างในการ คือ คือ คือชาวธาตุไฟไม่ค่อยเร่งพัฒนาความสัมพันธ์นะ เหมือนว่าเคยอยู่คนเดียวได้อย่างเงี้ย อยากมีเขาไว้ด้วยบางครั้ง เอ่อ บางครั้งบางเวลา ต้องพูดแบบนี้นะ มีเขาแบบบางครั้งบางเวลา แต่ไม่ได้อยาก จริงๆมันเหมือน energy ไพ่อยากบอกว่าคุณนะไม่ได้อยากจะแต่งงานหรือมาอยู่สองคนรวมกันนะ ทำไมไพ่บอกแบบนั้นนะ อาจจะเป็นความรู้สึกของชาวธาตุไฟเม เมษสิงห์ธนูใครบางคนก็ได้นะคะ ที่รู้สึกเหมือนว่า เขาอาจจะแบบว่ามาอยู่หรือ อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ น่าจะมาอยู่ด้วยกัน มาแต่งงานกันหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเกิดมันไม่มีคำตอบ อืม นะคะ ถ้ามันไม่มีคำตอบ อาจจะมีการเถียงกันแล้วล่ะ นะคะ มีการเถียง มีการทะเลาะเบาะแว้งนะ บางทีเขารู้สึกเหมือนว่าตัวคุณกำลังลังเลใจหรือมีพื้นที่ส่วนตัวสูงต่อต้านเขาออกไป เพราะเจ็ดไม้เท้ามันมา มันเหมือนคุณ มันเหมือนเขาเหนื่อยหรือเขาเข้าไปถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม เจ็ด อืม เขาฝากบอกว่าถ้าเจ็ดเหรียญเนี่ยมันเหมือนพัฒความสัมพันธ์มันไม่โตพัฒนาไปในใจคุณหรืออะไรสรุปจริงๆในมวลรวมในหัวใจคุณยัง ยังไม่ให้เขาเข้ามาเยอะอะ หมายถึงว่าเขาก็แบบ อยากได้คำตอบที่เร็วกว่านี้ได้ไหม เออ เอาให้จริงๆชัดเจน อืม อาจจะทะเลาะเบาะแว้งมีถึงขั้นแบบว่าจะไม่ไปต่อนะคะ เออ ถ้าสมมุติว่าใครคิดว่ากำลังลังเลใจหรืออะไรในความสัมพันธ์นะ อาจจะไม่ได้ไปต่อนะคะ เพราะมี Tower มาแล้วเนี่ย อืม นะคะ เพราะว่า Knight of Swords เนี่ยแบบคนที่วิ่งเข้ามาหาเราหรือคนที่จะจริงจังหรือคนที่แบบเอาคำตอบจริงๆ คือเหมือนคนใจร้อนอ่ะ เออ ใจร้อนว่าจะเอาอย่างไรอะไรแบบนี้ อืม ชะลอความสัมพันธ์ไม่ได้ เออ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อ เขาฝากบอกอะไรคุณนะ ถ้าไม่จริงจังชัดเจนก็คือฉันเลิก แต่เขาฝากบอกคุณกับคุณฝากบอกเขาจริงๆไพ่การดูแบบนี้อาจจะสลับพลังงาน energy กันได้นะคะ ที่รักชาวธาตุไฟเข้าใจตามนี้นะจ๊ะ อ่า ชาวธาตุไฟชาวส่องมา ชาวส่องมาดูใช่ไหมล่ะ อ่าฮะ ชาวธาตุไฟอยากบอกอะไรพวกเขาเหล่านั้นเออหรือคนของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่คุณอยากจะฝากบอกอะไรใครอะความรักของคุณในเดือนธันวานี้คุณฝากบอกเขาว่า ว้าว อ่า Page of Wands นี่ไงมันก็เป็นคงมันก็เป็น confirm จริงๆ confirm เอ้ยเดี๋ยวนะขอดูหมดเลยอะ แสดงว่ามันเหมือนว่าคุณจะบอกว่าความรักหรือความสัมพันธ์ที่คุณเริ่มกับคนนี้ เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มดูดูกันอยู่ในหัวใจคุณเนี่ยยังไม่แน่ใจเนี่ยคุณ sensitive กับความรักหรือความรู้สึกมันเหมือนคุณกำลังต้องการมีโลกส่วนตัวหรือพื้นที่ของคุณที่เขาเข้าไม่เข้าใจหรือเข้าไม่ถึงนะคะอารมณ์คุณลังเลใจสองจิตสองใจกับความสัมพันธ์ที่เริ่มเหมือนมีคนเข้ามา เอ่ออะไรอะพูดคุยดูใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณไม่แน่ใจกับในความรักครั้งนี้อาจจะไม่แน่ใจในอารมณ์ของตัวเองก็ได้นะหรือยังไม่แน่ใจว่าอนาคตมันจะไปไหมหรือคุณกำลัง รักอิสระ อืมนะคะคือมันเหมือนเราเป็นคนที่เอ่อไลฟ์สไตล์เหมือนว่าชอบทำงานหาเงินหรือสร้างความมั่นคงไม่ค่อยโฟกัสเรื่องความรักมากเวลาที่ใครคนไหนโสดนานๆแล้วหรือว่าเคยผิดหวังเสียใจมามากแล้วก็ปล่อยตัวเองโสดมานานแล้วพอเวลาจะมีใครเข้ามาหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกเหมือนไม่มั่นใจในความรักนะเราเซนซิทีฟเราอารมณ์อ่อนไหวบางครั้งเราคาดหวังเนี่ยสองใบนี้ขึ้นมาคือชาวธาตุไฟกำลังรู้สึกเหมือน อ่อนไหวในความสัมพันธ์อะ เหมือนใจตัวเองก็ยังรักอิสระใจตัวเองก็ยังอยากมีแฟนเหมือนกันนะคะใครบางคนอาจจะตัดสินใจเลยนะ คุณฝากบอกเขาคุณตัดสินใจเลยนะว่าจริงๆมันเหมือนคุณยังไม่ให้คำตอบคุณลังเลใจ Chariot ก็ขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมคะ High Priestess ด้วยสีดำสีขาวคือคุณลังเลใจ รักอิสระแต่อยากมีแฟนอยากมีความรักเหมือนกันก็นั่นไงคะหมายถึงว่าความสุขที่คุณต้องการบางครั้งเท่านั้นไม่ได้ทั้งหมดของชีวิตที่คุณจะต้องการคนคนนี้ก็ได้อะที่เข้ามา status นี้โอเคไหมเดือนธันวาในช่วงเลเวลนี้ช่วงช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยสถานการณ์เนี่ยที่คุณเจอเจอเนี่ยนะคะอืมนะ แบบเออ กลัวอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะแต่คงยัง ใครบางคนก็คือเหมือนว่าอาจจะแบบว่าพังความสัมพันธ์ก็ได้ มีการทะเลาะกันแหละมีการทะเลาะแล้วก็มีการแบบ อย่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วชาวธาตุไฟก็เปรี้ยงใส่ว่าไม่ต้องเออไม่ต้องการฉันอยู่ได้คนเดียวนะคะแต่ในใจเราก็รู้สึกเหมือนว่าเอ้ยเวลามีเขาอยู่ก็ดีเหมือนกันนะแต่ถ้ามีแล้วเรื่องมากอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบบางครั้งต้องรู้สึกอึดอัดและเหมือนอดทนนะอันเนี้ยเห็นไหมคะ Chariot เนี่ยความสัมพันธ์ที่ดูอึดอัดอดทนและเราก็รู้สึกเหมือนว่าไม่อิสระเพราะว่าในไพ่ข้างบนนี้พอเรามีความรักแล้วเป็นสี่เหรียญ สี่เหรียญคือความที่เราอึดอัดมาก เราอึดอัดนะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม เหมือนว่าเราอึดอัดในความรู้สึก อาจจะมีความหึงหวง อืม ไม่ว่าเขาหรือว่าคุณอย่างเงี้ย มันมีความเซนซิทีฟในทางอารมณ์ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่า เอ่อ passion หรือการทำงานหรือวิสัยทัศน์ของตัวคุณนะ เออ น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย ไม่อิสระ เออ ไม่อิสระทางจิตวิญญาณของคุณนะ เหมือนโดนควบคุม เหมือนโดนกักขัง และชาวธาตุไฟบางคนนะคะ จะไม่ชอบแฟนที่ง้องแง้ง แล้วก็มีความเป็นเด็ก แล้วก็ชอบถามว่าอยู่ไหนอะไรทำอะไร บางครั้งก็อาจคุณก็อาจจะไม่ได้ตามจิกหรือไม่ได้ตามจี้ แต่เขาอาจจะเป็นฝ่ายมาทำเราอย่างเงี้ย และเราก็รู้สึกเหมือนว่าโลกส่วนตัวสูง มี มี มีพื้นที่อะไรอย่ายุ่งกับฉันเยอะอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะ อืม เอาแบบนี้เอาไปชิวๆไปก่อนนะคะ แต่ก็ อืม นะ มาเดี๋ยวขอดูไพ่หน่อยว่า คำแนะนำให้ชาวธาตุไฟนะ คำแนะนำให้ชาวธาตุไฟหน่อยค่ะ ในเดือนธันวาคมนะ คุณควรทำอย่างไรกับความรักครั้งนี้ละจ๊ะ อืม อ่า The Death มีความหึงหวง แต่ก็ยังคิดว่าแบบมันยังแบบมีการคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างแหละ มันมีแรงดึงดูดแหละ เขาหรือเธอคนนี้ เขาก็มองเห็นค่าในตัวชาวธาตุ คำแนะนำนะ อืม มันเหมือนแบบเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องหึงหวงนะ บางทีอยากจะจบ แต่บางทีมันยังไม่ได้จบ คนคนหนึ่งก็ชอบควบคุม control เอาแต่ใจตัวเอง เขามาวุ่นวายอ่ะ หรือตัวเขาสร้างความวุ่นวายให้คุณ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือน คำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ขออนุญาตพูดว่าถ้าใครบางคนเจอสถานการณ์ความรักที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่เขามีลูกติดนะ เหมือนครอบครัวเขามาวุ่นวายในชีวิตของคุณมากมายอ่ะ เออเนี่ยเห็นไหมคะ เด็ก เด็กถือดาบ คนของเขาลูกของเขาอะไรอย่างเงี้ย มามีอิทธิพลในความสัมพันธ์ ทำให้คุณเบื่อหน่ายอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีเก้าถ้วยขึ้นมาคือคนเก่าๆที่มันเหมือนว่าอะไรอะมาวุ่นวายมากมาย อืม อยากจบนะ แต่ก็ อืม นะ รักตัวเองมองเห็นคุณค่าในตัวเอง แต่คนคนนี้ก็เหมือนยังอยู่ในใจคุณนะ ชาวธาตุไฟ Emperor เขาก็ยังเป็นเหมือนที่หนึ่งในใจคุณ แต่ปัญหามันมาเยอะเหลือเกินนะดูสิ อืม คุณก็เลยเหมือนว่าหวาดระแวงความสัมพันธ์หรืออะไร ไม่พอใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง อ่ะ คำแนะนำคือทำอย่างไร อันนี้คือมันเหมือนอยู่นิ่งๆ อืม อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งเฉยนะคะ อืม นะคะ เหมือนว่าเราแบบต้องใช้พลังงานชาวธาตุไฟไม่ได้นะ ต้องใช้พลังงานชาวธาตุดินมานะ นิ่ง เอ่อ อยู่ในที่ของตนเอง แล้วก็มองเห็นคุณค่าในตัวเอง อย่างไรเขาก็จะเลือกคุณนะคะ อันนี้คือไพ่แนะนำ Emperor นะคะ อืม เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ อ่าใต้สำรับบ้าง ชาวธาตุไฟยังมีสิบเหรียญอยู่ แสดงว่าเขาก็ยังเลือกคุณยังรักคุณ ยังอยากให้ความมั่นคงกับคุณ แล้วก็อยากสร้างความร่ำรวยหรืออะไรไปด้วยกันกับคุณนะ ถึงแม้ปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายแหละ แต่เขาแบบไม่อยากปล่อยคุณไปอ่ะ เพราะว่าไพ่ The Death มันขึ้นในคำแนะนำคือ มันอืมมันมันยากต่อการต้านทาน มันเลิกไม่ได้ มันพูดแบบนี้ดีกว่าเนาะอืม มันเลิกไม่ได้ถึงมีปัญหาอะไร ใจคุณก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะคะ บางครั้งยังตัดยังอยากตัดสินใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว แต่ก็ยังทำไม่ได้อยู่นะ อืม มันยังวุ่นวายในใจ มันเหมือนว้าวุ่นบ้างแหละในความสัมพันธ์ไม่มีอะไรที่แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบนะจ๊ะ ความรักนะ เอาล่ะ เดี๋ยวดูไพ่ Angel นะคะ นิดหนึ่งนะ อืม ชาวธาตุไฟนะ Angel บอกอะไรคะ อ่ะ จากนี้ไปอีกหนึ่งปี a year from now let's go ไปต่อ การกู้คืน อืม อืม การกู้คืนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อืม ไปต่อนะ แสดงว่ามันก็น่ายังจะเป็นไปได้แหละ เพราะว่ามันจะเป็น อืม น่าจะไปต่อได้แหละ คง เราคงจะจัดการหรือเคลียร์อะไรได้แหละ เพราะว่ามันหมายถึงว่าชาวธาตุไฟก็เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วแหละ มี energy ของราศีเมษโดดเด่นมากๆแล้วนะ Emperor อยู่ตรงนี้นะคะ อาจเป็นต่างชาติหรือเป็นคนไทยก็ได้ ราศีพิจิกกับราศี อืม ราศีเมษนะคะ ราศีพิจิกกับราศีเมษนะ เอาล่ะ น่าจะมีประมาณนี้นะ ชาวธาตุไฟนะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ท่านใดที่นะคะจะดูดวงส่วนตัวจัดเลขมงคลนะคะ เสริมดวงนะ จัดเลขมงคลไม่ใช่เบอร์โทรมือถือหรือซิมโทรศัพท์นะคะ หาแฟนต่างชาติ เสริมการงานการเงินนะคะ ความรัก อันนี้ดีมากเลยบอกเลยนะ ใครชอบทำงานออนไลน์หรือเล่นหุ้นเล่นหวยเล่นอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ตัวเลขเนี่ยใช้ดีมากๆนะคะ รวมทั้งสามารถไปซื้อเบอร์โทรศัพท์ใหม่ก็ได้ หรือจะใช้เป็นเลขทะเบียนรถอะไรได้ทั้งสิ้น everything always นะคะจ้ะ เอาละนะ ท้ายที่สุดขอให้มีความสุขนะคะ เดือนธันวาคมชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ